สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องแอป ไลน์ นะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไลน์ได้ปล่อยตัวอัปเดตตัวล่าสุดออกมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะได้อัปเดตไปแล้วนะครับ หรืออีกหลายๆท่านกำลังจะอัปเดตนะครับ ถ้ายังไงก็ลองดูคลิปนี้ก่อนนะครับว่าว่าจะอัปเดตหรือเปล่านะครับแต่สำหรับตัวผมเองเครื่องผมอ่ามันอัปเดตอัตโนมัติไปแล้วนะครับ ซึ่งพออัปเดตไปแล้ว เอามาใช้งานสำหรับผมเองมันก็ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ในการใช้งานของผมเองนะครับ เกี่ยวกับการปรับขนาดตัวอักษร นะครับ ถามว่ามันไม่ดียังไงเกี่ยวกับตัวอักษร เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าเราจะ เปลี่ยนขนาดตัวอักษรในแอป ไลน์ นะครับ เราสามารถเปลี่ยนขนาดได้ในตัวแอปมันเลยใช่ไหมครับ โดยเข้าไปที่ ไลน์ นะครับ เสร็จแล้วมาที่มุมซ้ายล่าง นะครับ หน้าหลัก นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่มุมขวาบนนะครับ ตรงที่เป็นรูปเฟืองตรงนี้นะครับ เข้าไปเลย นะครับ หลังจากนั้น ให้เราเลื่อนไปหา คำว่าแชท นะครับ ตรงคำว่าแชทนี้ กดเข้าไปเลยครับ โอเคเสร็จแล้ว มันจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งที่เขียนว่าขนาดตัวอักษร นะครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเค นะครับ ก่อนหน้านี้คือเราเราเราสามารถเข้ามาเลือกขนาดของตัวอักษรในตัวแอป ไลน์ ได้ ว่าจะต้องการขนาดเล็กกลางใหญ่หรือใหญ่มาก นะครับ เราเราเราสามารถเข้ามาเลือกในหน้าตัวนี้ได้ นะครับ แต่พอ ไลน์ ปล่อยอัปเดตตัวล่าสุดมาเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ถ้าเกิดใครไปเผลออัพหรืออัพอัตโนมัติไปแล้วเนี่ย ในการปรับขนาดตัวอักษรเนี่ยมันมันจะไม่มีนะครับ ไม่มียังไงเดี๋ยวไปไปดูกันครับ ครับ พอเราอัพอัปเดตตัว ไลน์แล้วนะครับ การปรับขนาดตัวอักษรมันก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไง เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับโอเคครับ เข้าไปที่ไลน์ครับ นะครับ จากนั้นมาที่หน้าหลักครับ เหมือนกัน เข้าไปหน้าหลักครับ แล้วก็มาที่รูปเฟืองที่มุมขวาบนครับ ครับ รูปเฟือง เสร็จแล้วให้เราไปเลื่อนหา คำว่าแชทครับ นะครับ เข้าไป นะครับ หลังจากนั้น เห็นไหมครับ ตรงขนาดตัวอักษร นี้ จากที่ก่อนที่มันจะอัพอัปเดตเนี่ยมันสามารถเลือกอ่าเป็นเล็กกลางใหญ่ใหญ่มากได้ แต่ณตอนนี้คือมันจะบอกว่าอ่าคุณสามารถเปลี่ยนขนาดตัวอักษรได้ที่การตั้งค่าของอุปกรณ์ นะครับ การเปลี่ยนขนาดตัวอักษรบนอุปกรณ์จะส่งผลถึงขนาดตัวอักษรในไลน์ด้วยเช่นกัน หมายความว่าต่อไปนี้เราจะมาตั้งขนาดในตัวแอปไลน์ไม่ได้แล้ว เราต้องไปตั้งผ่านตัวมือถือ ผ่าน setting ของมือถือแทน นะครับ ปกติมือถือเวลาเราจะเข้าไปตั้งขนาดตัวอักษร เราก็จะเข้าไป ที่การตั้งค่ารูปเฟืองมันใช่ไหมครับเข้าไปที่การตั้งค่า นะครับ เสร็จแล้วมาที่จอภาพ ใช่ไหมครับ ปกติจะมาที่จอภาพ เสร็จแล้วก็ จะมาที่ ขนาดและรูปแบบตัวอักษร ใช่ไหมครับ อันนี้คือจะเป็นการตั้ง ตั้งขนาดตัวอักษรของตัวมือถือ นะครับคือเราจะต้องการให้มันให้มันเล็ก เพื่อนยงบนนี้นะครับให้จะให้มันเล็ก ก็เลื่อนมาข้างหน้าสุดใช่ไหมครับแถบด้านล่างเนี่ยครับ ตรงนี้ จะเล็กหรือว่าจะให้ใหญ่ เราก็ต้องเลื่อนมาตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นการตั้งขนาดตัวอักษรในมือถือโดยปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ณตอนนี้คือถ้าเราต้องการให้ลายมันใหญ่ขึ้นเราต้องมาตั้งตรงนี้แทน นะครับตอนนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นค่าปัจจุบันของลายใช่ไหมครับ เป็นค่าปัจจุบันของลายอย่างนี้ นะครับ อ่าเราเข้ามา สมมติขนาดอย่างนี้อ่าสมมติว่า T E S T อ่าตัวนี้ นี่คือขนาดปกตินะครับแล้วแล้วแล้วเราดูว่าโอ้โทษครับ แล้วเราดูว่าขนาดเอ้ยมันเล็กไปเราต้องการมันใหญ่นิดนึง เราไม่สามารถตั้งในไลน์ได้นะครับเราต้องออกไปเลย เราต้องออกไปเลยเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ การตั้งค่า จอภาพ ขนาดรูปแบบตัวอักษรแล้วก็เลื่อนเอาสมมติต้องการมันใหญ่อีกอ่ะขนาดนี้ ออกมาดูดูกัน นะครับ นะครับมันจะใหญ่หมดเลย มันจะใหญ่หมดเลย ใหญ่จนจน อ่านไม่ได้ นะครับในในตัวลายอ่านไม่ได้แต่ตัวข้างนอกยังพอได้อยู่เห็นไหมครับ อาจจะใหญ่ขึ้นจริงๆแต่ว่ามันก็ยังพออ่านได้อยู่เนี่ยมันก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้อัพรอก่อนก็ได้นะครับผมคิดว่าเดี๋ยวทางไลน์อ่ะต้องทำตัวอัปเดตตัวใหม่ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาเหมือนกัน สำหรับหลายๆท่าน นะครับผมใครที่อัพไปแล้วก็ไม่เป็นไรทนใช้ไปก่อน นะครับผม โอเคหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ